สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BaBallCH นะครับ วันนี้เราก็มีเกมมาแนะนำนะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับซามูไรชื่อเกมก็คือ Glory Ages Samurai นะครับ เป็นเกมแบบแนวตีรังฟันแทงไปทั่วครับ เป็นแบบแนวซามูไรฟันกันช่วงเช้งช่วงเช้งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แนวซามูไรเดินเดินฟันฟันนะครับ แต่ก็สนุกนะครับ เกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะครับทุกคน แต่ก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะ ก็ลองมาโหลดเล่นได้นะครับ แล้วคุณก็เล่นแก้เบื่อ ทางระบบเกมก็มีปรับภาพได้นะครับ เอฟ พี เอส หกสิบ เลยนะ แล้วก็พวกภาพไฮไลท์ภาพสูงสุดอะไรเงี้ย ภาพก็ได้อยู่นะครับ พอเราปรับไปนะครับ แล้วก็ทางระบบตัวเกมก็มีพวกอาวุธนะครับ ชุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดาบนะครับทุกคน นี่ แล้วก็บวกตาม stack ของดาบเลยนะครับ สูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ แต่ต้องเติมนะครับ แล้วถ้าแบบเราไม่เติมเราก็ใช้ทองซื้อได้นะครับ ทองก็หาจากการเล่นด่านต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับ ทุกคน ตัวละครก็จะมี อ่าทางด้านหัวใจนะครับ และที่เป็นรูปสายฟ้าคือการเหนื่อยนะครับ หรือ stamina นั่นเองนะครับ อ่า พอเราซื้อไปก็แบบ stamina ก็จะถึกขึ้นนะครับอึดขึ้น หรือเราใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถอัพ Attack นะครับ หัวใจแล้วก็ค่าเหนื่อยของเราได้นะครับ ทุกคนตรงนี้มันก็จะได้มาจากการเล่นนะครับ เล่นด่านต่างๆนะครับ ถึงจะได้พวกตรงนี้มาอัพนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพดาบขึ้นไปก่อนไงเพราะเราแบบสายบู๊ attack อะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นสักนิดนึงนะครับเผื่อใครแบบอยากเห็นภายในตัวเกมนะครับ กดที่สตาร์ทนะครับ มันจะมีอยู่สองฟังก์ชันนะครับ จะมีแบบเนื้อเรื่องนะครับ หรืออันที่สองเป็นแบบเล่นไม่รู้จบนะครับ ก็จะมีศัตรูเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ตังค์เยอะนะด้านเนี้ย อ่ะ เริ่มที่แรกเนื้อเรื่องที่หนึ่งนะครับ ผมเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ไปด่านที่สิบเลยทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่านที่สิบนะครับ ของเนื้อเรื่องที่หนึ่งผมก็เล่นมาเยอะอยู่นะ เออ ลองดูลองดูนะจังหวะนี้ ผมว่าตึงแน่เลยว่าด่านที่สิบก่อนจบ part หนึ่งเนี่ยมาดิขู่มาสี่ตัวจังหวะนี้ที่เป็นรูปลูกศรนะครับ เราสามารถพุ่งได้แล้วก็ถีบได้ด้วยนะครับ นี่ถ้าเราจะฟันเราก็กดรูปดาบนะครับ ส่วนที่เป็นดาบคู่เราสามารถป้องกันบล็อกศัตรูได้นะครับ แล้วก็ฟันไปดิ ส่วนตรงแถบหัวใจนะครับ กับสายฟ้าก็จะเป็นทางด้านเลือดกับความเหนื่อยล้าของเรานะครับ หรือ stamina นั่นเองนะครับ ปุ่มเดินแล้วก็ใช้อนาล็อกปกตินะครับทุกคน อ่าแล้วก็พยายามเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วออกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฟันไปปุ๊บแล้วมันก็จะนี่ไงโชว์ skill ไปทีครับ ฟันไปดิ แล้วก็จ้วงไปดิหงายท้องหงายท้อง อ่าแล้วก็ดูเชิงนะครับ แบบ stamina เราหมดเราก็ต้องบริหาร stamina ดีๆนะครับ ทุกคน งั้นเราจะใช้ skill ไม่ได้นะครับ นี่ไงถีบไปดิ แทงไป เลือดสาดเลือดสาดเลือดกระฉูดนะครับ มามาตัวเดียวก็เสร็จพีเดแล้วชงเช้งดาบฟันดาบมาดีมาดีแล้วก็ต้องหาจังหวะเข้าดีๆนะครับนี่นี่ไงแบบเลือดของฝ่ายศัตรูมันมีด้วยนะครับทุกคนอ่าเราก็ต้องแบบจัดสรรดีๆนะครับเพราะฝ่ายศัตรูมันก็มีพวก stamina เหมือนกันนะครับเราก็ดูจังหวะเข้าดีๆนะครับนี่ หลบไปแล้วฟันดิฟันดิบอสหรอบอสหรอตือหรอบอส บอสก็จะถึกขึ้นนะครับ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ มาดิบอสโหบอสฟันรัวเลยว่ะ stamina หมดแล้ว มาดีค่ะจังหวะดีเลยแล้วก็ม้วนหลบม้วนหลบแล้วเราโดนเราโดนไงเราโดนไง stamina หมดนะครับ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน รอ stamina มาก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเข้า จังหวะดีๆหาจังหวะดีๆแบบนี้นี่แล้วก็จุกออกมาฟันแล้วก็ฟันไปดีฟันไปดีแล้วมันก็ถอย <laughs> ถอยไอตอนตัวนั้นถอยเห็นเพื่อนตายแล้วถอยม้วนหลบมาฟัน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  ฟัน เดอะบอสตัวเดียว หาจังหวะแบบมันไม่ได้เอาดาบป้องกันตัวนะครับเห็นไหมเมื่อกี้บอสมันกวักมือเรียกนะยั่วยุยั่วยุ มาดีทีไปไม่โดนแล้วฟันไปดิฟันมาดิฟันมาดิมามามาสิครับมาดิครับน้องๆอือหือไม่ตายสักที อ่ะที่เป็นรูปหมวกนะครับที่ขึ้นมานี่จะเป็น ulti นะครับทำให้เราแบบวิ่งไวนะครับเดินไวขึ้นแล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะครับนี่ที่ไปดิฟันไปดิฟันไปดิยังไม่ต้องใช้ ulti หรอก ulti พอเรากดไปมันก็จะมีเหมือนหลอดขาวๆด้วยนะครับเหมือนกำหนดเวลาด้วยนะครับทุกคนตรงนี้นะเคละยี่สิบห้าบาทเลยเว้ย เอาเรื่องจัดอ่ะเอาเรื่องจัดๆนะ ไปในเรื่องที่สองนะครับด่านหิมะนะครับทุกคน มามา จังหวะนี้อ้าวมาตัวเดียวก็เสร็จพี่ดีแกนุ่มนิ่มเอากวักมือเรียกไข่ละดุมกวักมือเรียกไข่ คอมโบในฝันไปดิ อ่า skill ก็จะติดเองนะครับแค่เรากดย้ำๆที่มีดดาบนะครับ ก็แล้วแต่ action นะครับทุกคนโอ้โหอุ้ยโดนอ่ะกิ้งหลบก่อนกิ้งหลบไปที เอาไงเอาไงกิ้งอยู่ที่เดิมแล้วฟันไปดิโอ้โหโดนผมโดนผมโดนเละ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  เละแล้วถอยโอ้โหสเตมิรอ cooldown stamina นิดนึงมาดิมาดิมาดิเจ็บแล้วน่ะ stamina มันหมดแล้วเราต้องใส่ละ กิ้งมากิ้งมาแล้วไงอือหือโหตายตายกูตายเออดีอะติไปดิไปอะติลอยล่ะเรียบร้อยหายไปในเวลาอันสั้นนะครับ เจอตีเราไปนี่ไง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 โอ้โหตีหมดเวทแล้วเวทแล้วตีหมด กิ้งหลบกิ้งหลบจุกหลบโอ้โหผมตายเลยว่ะ <laughs> โอ้ถ้าโดนลุมเล่นยากนะทุกคนมันต้องมาแบบเจียตัวอย่างนี้ผมจะอัพเป็นเลือดนะครับ ขออัพเป็นเลือดสองเราต้องหาแบบจังหวะเข้าดีๆเกมเนี้ยงั้นเล่นไม่ได้เลยนะครับเราโดนมันลุมฟันมันก็โหดเหมือนกันนะบอทอะบอทเกมเนี้ยไหนถ้าตัวเดียวเนี่ยนุ่มนิ่มอะบอกเลยอือหืออือหือมาสิจ้ามาดิครับอืมเรียบร้อยเรียบร้อย มาสองตัวสองตัวมาดิมาดิมาดิหายไปในเวลาสั้น ตัวนึงว่าไงอ้าวเข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ เอามาดิแทงไปเรียบร้อยเลือดสาดอะ เลือดกระฉูดอะ ไงอะสี่ตัวว่าไงอะก็มาดิกลัวที่ไหนอะหนึ่งหลุมสี่หรือเปล่าเดี๋ยวหนึ่งหลุมสี่ให้ดู มาดิครับมาดิชุดดำก่อนเลยชุดดำก่อนเลยมามาอื้อหือโดนผมโดนผมโดนโดนโดนกิ้งก่อนกิ้งก่อน บอกไปถามแล้วก็ต้องเอาปะวะมันต้องเอาแล้วปะวะเออ เรียบร้อยไปหนึ่ง รวมไปหนึ่งอือหือที่ไปโดนโดนโดนกูโดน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 ผมโดนผมโดน กิ้งเราก่อนกิ้งเราก่อน หาจังหวะแล้วฟันนี่ไงเข้าแล้วไงเข้าแล้วไงถอยไปดิถอยไปดิเพื่อตายแล้วถอยดิ อ้าวสองหนึ่งสองหนึ่งตึงๆไป มาดิมาดิมาดิ ว่าไงอะตายไปหนึ่งเหลือตัวเดียวสวยสวยมาเหลือสองตัว เข้ามาเข้ามาเข้ามา ก็มาดิก็มามาดิหลบไปดิหลบไปดิฟันไม่โดนหรอกฟันยากไอ้หนุ่มอ้าวเข้าแล้วล่ะเข้าแล้วล่ะถอยถอยใจเย็นอ้าว stamina หมดก็เสร็จดิ ฟันแล้วถอยฟันแล้วถอยแล้วฟันจริงอะฟันจริงแล้วไงเอาไม่โดน stamina เราก็จะหมดถอยก่อนถอยก่อนดูเชิงกันดูเชิงกัน stamina เราหมดวะเอาไงอะล่วงล่วงเจอพลิกดาบทิ้งล่วงฟันไปดิเจ็บเจ็บครึ่งหลอดตายตายตาย เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับว่าตัวเกมก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคนแบบ gameplay นะครับที่เราเดินแล้วก็ฟันอย่างนี้นะครับก็สะใจดีนะแบบใครที่ชอบเล่นเกมแนวซามูไรเลือดสาดๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองโหลดมาเล่นได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
Okay.
ผมลืมเลยว่าทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเนื้อเรื่องก่อนนะครับว่าแต่ละด่านภาพสวยขนาดไหนนะครับนี่นะแต่ละด่านนะครับก็จะแตกต่างกันไปเลยนะเราก็เล่นเนื้อเรื่องนะครับอันนี้คือด่านสำหรับเนื้อเรื่องนะครับด่านที่เก้าสวยมากนะครับทุกคนผมชอบมากเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง BaBallCH ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ